ทำไมมาบวช เพราะแฟนทิ้งค่ะ อกหัก ก็ตามหาเขาทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอนประมาณห้าวัน ตอนแรกก็กะว่าจะไม่บวชแล้ว เพราะว่าเขาคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วแหละ แต่เรามาแล้วเนาะ เราตั้งใจมาก็เลยแบบบวชให้พ่อให้แม่เลยดีกว่า ก็อยากให้มันใจมันนิ่งลงมาเรียนธรรมะเพื่อที่จะแบบเผื่อจะคิดได้ว่าเอาจุดเนี้ยออกไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็บอกว่าให้มาโฟกัสที่ปัจจุบันกับตัวเองมากกว่าดีกว่า ทำปัจจุบันไปเรื่อยๆให้มันดีกว่าที่จะไปคิดถึงเรื่องในอนาคตหรืออดีต
ครั้งหนึ่งอะค่ะเมื่อห้าปีที่แล้วอะค่ะสามีเคยนอกใจเจ้าค่ะเหตุผลที่มาบวชนะเจ้าค่ะก็คือว่าต้องการให้อภัยตนเองค่ะแล้วก็ต้องการให้อภัยผู้อื่นที่ทำร้ายตัวเองอะเจ้าค่ะก็คือว่าคำพูดของเราอะนะเจ้าค่ะให้อภัยค่ะแต่ว่าในใจของเราอะค่ะไม่ไม่เคยให้อภัยเขาเลยเจ้าค่ะครั้งหนึ่งอะค่ะเมื่อห้าปีที่แล้วอะค่ะสามีเคยนอกใจเจ้าค่ะจับได้เจ้าค่ะแล้วก็ก็คือโกรธแล้วก็ไม่ให้อภัยเจ้าค่ะแล้วก็ทำให้พฤติกรรมตัวเองอะเจ้าค่ะจากเป็นคนอ่าไม่พูดอ่าที่แบบไม่ได้พูดจาร้ายและรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็เป็นคนพูดจารุนแรงคำพูดที่ไม่สมควรพูดออกมาก็ก็พูดออกมาเจ้าค่ะแล้วก็ก็โทษเขาอยู่ตลอดเวลาว่าที่เราเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นคนทำให้เราเป็นแบบนี้เจ้าค่ะก็คือไม่ได้โทษตัวเองเลยเจ้าค่ะก็อยู่ด้วยกันแบบแบบอยู่จมแต่ในอดีตอะเจ้าค่ะก็คืออยู่ด้วยกันเหมือนเราอ่าเราเราทำทุกอย่างเป็นปกติเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ไม่ได้มีความสุขเลยเจ้าค่ะก็คือจะอยู่ด้วยกันเหมือนตามหน้าที่ถ้าพูดกันตรงๆก็คือตามหน้าที่อ่าพ่อแม่ลูกแต่ว่าผลกระทบคือไม่ได้กระทบที่เราแต่ไปกระทบที่ลูกเจ้าค่ะก็เริ่มเห็นผลกระทบอ่าสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากที่เกิดเหตุเจ้าค่ะลูกก็ลูกก็จะมีอารมณ์รุนแรงเหมือนที่เรามีเจ้าค่ะเหมือนลูกก็จะเป็นกระจกสะท้อนกลับของเรามาเจ้าค่ะคุณยายบอกว่าการบวชคือการเกิดใหม่เจ้าค่ะก็คืออยากอยากเกิดใหม่อยากเกิดแบบว่าที่เกิดที่ไม่ให้ไม่ให้เกิดแห่งทุกข์อีกอะเจ้าค่ะก็คือไม่ให้เกิดทุกข์อีกอยากตัดแล้วก็อยากปลดล็อกความคิดแล้วก็ปลดล็อกความทุกข์นี้ออกไปจากตนเองเจ้าค่ะเพราะว่ารู้ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสุขเลยอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวอีกคือเหมือนมีความสุขต่อแค่ฉากหน้าเจ้าค่ะพอแต่ในใจแล้วมันไม่ใช่เจ้าค่ะหลังจากสังเกตสังเกตช่วงหลังๆนะเจ้าค่ะก็คือเขาเปลี่ยนแปลงเจ้าค่ะก็ไม่ก็ไม่ไม่ไม่มีแล้วก็ เราต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเขาก็อยู่กับเรา เราก็พยายามไม่มองสิ่งที่ที่ที่จะทำให้เราเป็นทุกข์เจ้าค่ะ ตัวสามียังเปลี่ยนได้แล้วแล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนไม่ได้เจ้าค่ะ คุณยายอะค่ะบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันเจ้าค่ะ เราเราคิดว่าเราได้เกิดใหม่แล้ว เราได้บวชแล้วเจ้าค่ะ วันที่เราปลงผมอะค่ะ คุณแม่ขีบผมทิ้งไปนั่นแหละค่ะ ก็คือเราได้ได้เกิดใหม่แล้ว คุณแม่บอกว่าเกิดใหม่นะลูกอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ ก็คือเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวเองเจ้าค่ะ แต่พอมาบวชปุ๊บเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว่าอย่างที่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 แม่บอกอะค่ะ ก็คือว่าเหมือนแม่พูดแล้วแม่ตั้งสัจจะแล้วว่าแม่เกิดใหม่คำสอนของท่านคุณแม่ค่ะ ก็จะอยู่ในในในใจเราเสมอว่าอ่ะโอเคต้องอยู่กับปัจจุบันนะ อย่างอย่างเราอ่ะเมื่อวานที่ได้ปลูกผักนะเจ้าค่ะ จิตเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงอื่นเลยเจ้าค่ะ เราก็พรวนดินต้นไม้เล็กๆ เราก็จะรู้ว่าอ่ะต้นไม้อ่าต้นต้นผักเล็กๆใช่ไหมคะ เราก็จะต้องค่อยๆทำภาวนาอยู่กับงานไปก็คือให้อยู่จิตอยู่กับสิ่งที่เราทำอะค่ะ เขาเข้ามาค่ะ รู้เลยว่าคุณแม่ท่านคุณแม่ตั้งใจทำมากเจ้าค่ะ เราเป็นเพียงส่วนเล็กนิดเดียวอะค่ะ ก็สิ่งที่แล้วมาค่ะ ก็คือก็ก็ให้แล้ว ก็ก็ก็ให้อภัยแล้วค่ะ ก็จะไม่มีอะไรติดแล้ว แล้วก็ให้ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดเจ้าค่ะ อนาคตจะเป็นยังไงก็ก็เรื่องของอนาคตเจ้าค่ะ ให้อยู่กับปัจจุบันเจ้าค่ะ สิ่งที่แม่ได้ทำไปหรือว่าได้ถ่ายทอดอารมณ์รุนแรงไปอะเจ้าค่ะ ก็ก็อยากจะบอกลูกๆว่า ไม่อยากให้ลูกให้อยากไม่อยากให้ลูกจำในสิ่งนั้นไปอะเจ้าค่ะ อยากให้ลูกจำแต่สิ่งที่รอยยิ้มของแม่สิ่งที่แม่ทำให้ลูกดีๆ เจ้าค่ะ แล้วก็อยากฝากบอกแม่ด้วยว่าแม่ของลูกนะเจ้าค่ะว่าสิ่งที่ลูกได้รุนแรง <laughs> ใช้คำพูดเหมือนกันเจ้าค่ะ แรงๆไปก็ก็คือวันนั้นแม่ก็อโหสิกรรมให้แล้วก็คือลูกเกิดใหม่แล้วลูกก็จะไม่เป็นคนคนนั้นอีกแล้วเจ้าค่ะ